เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของเหน็ดระบายเรื่องเหน็ดเน็ตเสร็จทุกราย by น้ำอุไร ไชยเสนค่ะ รายการที่รวมเรื่องราวเหน็ดเน็ตของเชียงใหม่ทั้งเหน็ดเล็กเหน็ดใหญ่และวิธีผ่อนคลายความเหน็ด อย่าปล่อยให้เรื่องเหน็ดเน็ตอยู่กับคุณนานๆ มาระบายด้วยกันทางเชียงใหม่เน็ตค่ะ ครบถ้วนครบรสเช่นเคย ทั้งเหน็ดระบายณเจียงใหม่ ที่วันนี้จะเป็นการระบายเรื่องดีๆเด็ดๆของแห่ครัวตาล กิจกรรมสำคัญทางศาสนาของคนล้านนาค่ะ ปัญหาปวดแปดอย่าแซ่ต้องระบายว่าด้วยปัญหาขับช้าอยู่เลนขวาทำไม และเหน็ด relax เรื่องเหน็ดเน็ตไม่จำเป็นต้องอยู่กับคุณนานๆ วันนี้จัดการความเหน็ดให้คุณได้ผ่อนคลายด้วยตามรอยละครคือเธอ ที่ทุ่งดอกไฮเดรนเยียบ้านขุนแปะค่ะ ว่าแล้วเราก็ไประบายกันเลยค่ะ
เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย ช่วง เหน็ดระบาย ณ เจียงใหม่
เหน็ดระบายณเจียงใหม่วันนี้มาระบายเรื่องเด็ดๆของชาวล้านนาว่าด้วยเรื่องของประเพณีท้องถิ่นเหนือแห่ครัวตาลหรือทานนั่นเองค่ะ การแห่ครัวตาลหรือแห่ครัวทานเป็นวัฒนธรรมที่ชาวล้านนาได้ถือปฏิบัติกันมาช้านานนะคะ เป็นประเพณีที่ชาวบ้านเนี่ยเขานำเอาสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค วัสดุอุปกรณ์จตุปัจจัยไทยทานที่ช่วยกันคิดและก็ทำขึ้นเป็นรูปแบบต่างๆนำไปถวายวัดในหมู่บ้านของตนหรือว่าหมู่บ้านใกล้เคียงค่ะ รูปแบบของครัวตาลก็จะมีหลายลักษณะด้วยกันตามแนวคิดของชาวบ้าน อย่างเช่นเป็นรูปจำลองโบราณสถานที่เคารพนับถือ รูปสัตว์ในนิทานชาดก หรืออาจจะเป็นของใช้ที่จำเป็นที่ชาวบ้านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ร่วมกัน ตลอดจนพืชผักที่มีในท้องถิ่นในการทำครัวตาล ชาวบ้านจะปรึกษาหารือกันว่าจะเอาอะไรเป็นเครื่องไทยทาน เมื่อตกลงกันได้แล้วก็มาคิดว่าจะทำเป็นรูปแบบอะไร แล้วจึงมีสล่าเป็นผู้ออกแบบค่ะ โดยชาวบ้านเนี่ยจะช่วยกันตกแต่งครัวตาลให้สวยงาม สิ่งที่น่าสนใจก็คือรูปแบบของครัวตาลเนี่ยต้องสื่อความหมายให้ผู้คนในท้องถิ่นเข้าใจด้วยนะคะ การแห่ครัวตาลนั้นจะจัดขึ้นเนื่องในโอกาสที่หมู่บ้านนั้นมีงานเทศกาลสำคัญสำคัญ อย่างเช่น งานตาลสลากพัด งานฉลองโบสถ์วิหารศาลา หรือถาวรวัตถุที่เป็นสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน นอกจากนี้ก็มีงานปอยหลวง ซึ่งก็คืองานฉลองถาวรวัตถุของวัด หรือว่าการฉลองสิ่งก่อสร้างที่ประชาชนช่วยกันทำขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธารณชนค่ะ ซึ่งก็มีโรงเรียนหอประชุมเป็นต้น ประชาชนในล้านนาเนี่ยนิยมทำการฉลองครั้งใหญ่ หลังจากการก่อสร้างสำเร็จแล้ว ทำเป็นการใหญ่โต ก็เรียกว่าปอยหลวง อุทิศสิ่งก่อสร้างเป็นของสงฆ์ และอุทิศบุญกุศลแก่บรรพชนด้วย ถ้าทำส่วนตัวก็เรียกว่าอุทิศกุศลไว้ภายหน้า หากอุทิศแก่คนตายก็เรียกว่าอุทิศกุศลไปหา งานปอยหลวงเนี่ยเป็นงานใหญ่ค่ะ จะต้องมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า ซึ่งเจ้าอาวาสและคณะกรรมการวัดคณะศรัทธา จะต้องจัดเตรียมการต้อนรับเลี้ยงดูหัววัดต่างๆ ที่จะมาร่วมทำบุญด้วย ซึ่งทางวัดจะได้ตั้งคณะกรรมการดำเนินการเป็นแผนกแผนกไป และต้องพิมพ์ใบฎีกาแผ่กุศล ส่งไปตามหัววัดและคณะศรัทธา แจ้งกำหนดการและวันทำบุญให้ทราบ ทางวัดที่จัดงานจะเตรียมต้อนรับและเลี้ยงดูโดยพวกศรัทธาก็จะช่วยกันบริจาคเครื่องบริโภค เช่นข้าวสารอาหารไว้คอยเลี้ยงดูตามสมควรแก่ฐานะ การทำบุญปอยหลวงนี้นะคะ ทางคณะสงฆ์กำหนดให้การทำบุญเหมาะสมแก่ฐานะ ก็คือไม่ให้ทำการฉลองสิ่งก่อสร้างเล็กๆมีค่าน้อย อย่างเช่นหอระฆัง กุฏิเล็ก ประตูวัดห้ามไม่ให้ทำค่ะ เพราะว่าปอยหลวงต้องเตรียมการมาก และเกี่ยวพันกับหัววัดและศรัทธาที่อื่นๆด้วย หากทำไม่เหมาะก็จะเป็นที่ครหาได้ เป็นการเสื่อมเสียแก่เจ้าอาวาสและศรัทธาวัดนั้นๆด้วย ปอยหลวงก็เลยมีการกำหนดราคาสิ่งก่อสร้างตั้งแต่แสนบาทขึ้นไป หากต่ำกว่ากำหนดที่ตั้งไว้นี้ก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ทำปอยหลวง เพียงแต่ทำบุญถวายเฉยๆเท่านั้นซึ่งถาวรวัตถุของวัดที่ได้รับอนุญาตให้ทำปอยหลวงได้เนี่ยนะคะ ก็จะมีหนึ่งก็คือโบสถ์ สองคือวิหาร สามคือเจดีย์ สี่ศาลาการเปรียญ ห้ากุฏิขนาดใหญ่ หกคือกำแพงหอระฆัง ครัวไฟ ซึ่งหลายๆอย่างรวมกันค่ะ เจ็ด หอพระไตรปิฎกหรือหอธรรม ในงานปอยหลวงเนี่ยก็มักจะมีขบวนแห่ครัวตาลหรือแห่ครัวทานที่เรากำลังพูดถึงกันด้วยนี่แหละค่ะ ในวันแห่ครัวตาลเนี่ยนะคะ ก็จะมีการจัดรูปขบวนครัวตาล มีป้ายชื่อหมู่บ้าน ขบวนพานข้าวตอกดอกไม้ ธูปเทียน ขบวนกลองยาว และที่ขาดไม่ได้ก็คือ มีขบวนฟ้อนรำนำหน้าครัวตาลค่ะ ขณะที่ขบวนครัวตาลของแต่ละหมู่บ้านเข้าวัด จะมีโฆษกหรือพิธีกร อธิบายความหมายของครัวตาลหรือบางทีก็มีการห้ำครัวตาล เมื่อแห่ครัวตาลเข้าวัดแล้ว ก็จะนำไปถวายพระสงฆ์หรือเจ้าอาวาสวัดนั้น และรับศีลรับพร ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ การแห่ครัวตานเนี่ยเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งในการสร้างให้เกิดธรรมที่สำคัญค่ะ ก็คือคารวะธรรม ก็คือการเคารพต่อกันให้เกียรติกัน บ้านเขามีงานมาบอกเรา เราก็ไปร่วม เมื่อเรามีงานเราไปบอกเขา เขาก็มาร่วม และในการทำงานก็จะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นคนเฒ่า คนแก่ คนหนุ่ม คนสาว ปัญญาธรรมก็คือการที่ทำครัวตานได้เนี่ยต้องช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ช่วยกันแก้ปัญหา เพื่อทำให้ได้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็สร้างให้เกิดธรรมที่สำคัญประการที่สามก็คือสามัคคีธรรม นั่นคือการส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีในหมู่บ้าน เมื่อมีงานอะไรก็มาช่วยกันคิดช่วยกันทำ และมีน้ำใจให้แก่กันและกันค่ะ หากว่าคุณผู้ฟังมีโอกาสมาเยือนภาคเหนือ และได้เห็นได้ร่วมขบวนแห่ครัวตานด้วย ก็คงจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะและนี่ก็คือเรื่องเด็ดๆที่เหน็ดระบายณเจียงใหม่ นำมาระบายเรื่องดีๆเด็ดๆของประเพณีล้านนา ประเพณีแห่ครัวตาน มาให้คุณผู้ฟังได้รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมไประบายบอกเล่าต่อกับคนใกล้เคียงนะคะ ศิลปะวัฒนธรรมของคนล้านนาจะได้สานต่อด้วยการบอกเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเหน็ดระบายณเจียงใหม่ เหน็ดระบายเรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย ช่วงปัญหาปวดแปด อย่าแซดต้องระบาย
ปัญหาปวดแปดอย่าแซดต้องระบาย เรื่องราวของปัญหาของผู้คนที่อาจจะเป็นเพียงแค่ปัญหาเล็กกระจิตริดของคนหนึ่ง แต่สำหรับอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นปัญหาระดับชาติของชีวิตเขา ปัญหาปวดแปดแซดเรื่องอะไร รับฟังทุกปัญหาว่ามาเถอะค่ะ วันนี้ปัญหาปวดแปดนำเรื่องราวของขับรถช้าอยู่เลนขวาทำไมนานๆ มาระบายกันค่ะเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนคงเคยเจอปัญหาปวดแปดที่ว่านี้นะคะ อันที่จริงตัวดิฉันเองก็ไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วหรอกค่ะ ขับค่อนข้างช้าเสียด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะคะ บางครั้งบางคราก็เจอคนขับช้ากว่าดิฉันมากๆอยู่บนท้องถนน ที่สำคัญอยู่เลนขวาเสียด้วยสิคะ จะแซงก็แซงไม่ได้ เพราะรถเลนซ้ายก็มีตีขนาบข้างอยู่ ยิ่งถ้าได้อยู่ในภาวะเร่งรีบ เป็นอันต้องได้กรี๊ดเบาๆในรถอยู่คนเดียววันไหนเป็นคนนั่งก็ได้ยินคนขับข้างๆนะคะ สบถใส่รถที่ขับช้าคันหน้าด้วย แต่รถคันที่ขับช้าไม่ได้ยินด้วยนะสิคะ ตัวดิฉันต่างหากที่ได้ยิน จริงๆแล้วถ้าเรามองอย่างเข้าใจอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ เพราะขับอยู่เลนขวาแบบช้าๆ เพลินๆไปหน่อยค่ะ เพราะว่าตอนที่ขับช้าตอนแรกเนี่ยขับตอนรถโล่งไงคะ มารู้สึกตัวอีกที อ้าวโดนรถคันหลังขับจี้เสียแล้ว ถ้าคนขับช้ารู้ตัวเปลี่ยนเลนได้ก็ไม่มีอะไร แต่หลายท่านคงเคยเจอขับจี้ก็แล้วบีบแตรก็แล้วไฟสูงใส่ก็แล้ว ก็ยังไม่รู้ตัว คราวนี้ก็เลยเป็นปัญหาปวดแปด double เลยค่ะ ดังนั้นขับช้าเลนซ้ายเถอะค่ะเพราะว่าถ้าขับเลนขวาผลตามมามีอีกหลายอย่าง ปัญหาปวดแปดมีเหตุผลที่จะบอกคุณคุณที่ ขับรถช้าอยู่เลนขวานะคะว่าเหตุใดเนี่ยขับช้าจึงไม่ควรแช่เลนขวานานค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าถ้าคุณขับช้าแล้วคุณอยู่เลนขวา มันจะทำให้ไม่มีพื้นที่ให้แซง ปกติแล้วเนี่ยเลนขวาเป็นเลนสำหรับใช้แซง เมื่อแซงเรียบร้อยแล้วก็ต้องรีบหาระยะที่ปลอดภัยเพื่อกลับไปอยู่เลนเดิม แต่การที่คุณผู้ฟังขับรถแช่เลนขวานานๆ หากว่ารถข้างหน้าช้าเหมือนกัน การที่รถของคุณจะแซงก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าไม่มีพื้นที่ให้แซงอีกแล้ว เหตุผลต่อมาก็คือเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุค่ะ เนื่องจากว่าเลนขวามีไว้สำหรับรถที่ขับเร็วและรถที่ต้องการแซงเท่านั้น แต่หากรถที่ขับช้าไปขับเลนขวานานๆ โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็มีสูงค่ะ เพราะรถที่ตามมาด้วยความเร็วสูงอาจต้องการแซง ซึ่งการแซงซ้ายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายค่ะ และสามารถที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อด้วยนะคะ เหตุผลต่อมาที่เราไม่ควรจะขับ อยู่เลนขวาหากว่าเราขับรถช้า นั่นก็คือมีรถที่ขับเร็วกว่าเราค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าหลายคนอาจจะคิดว่าขณะที่ตัวเองขับรถเลนขวาอยู่นั้น ความเร็วที่ใช้เป็นความเร็วที่เหมาะสมแล้ว แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าบนท้องถนนมักมีคนที่ขับเร็วกว่าเราเสมอค่ะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือการที่คนขับรถเร็วแล้วต้องตามหลังรถที่ขับช้าอาจจะเกิดความหงุดหงิดและรำคาญใจได้ เมื่อต้องการแซงก็ไม่มีพื้นที่ให้แซง เหตุผลต่อมาก็คือการขับรถเลนขวานะคะ ถ้าเราขับช้าเนี่ยจริงๆแล้วขับรถเลนขวาเนี่ยทัศนวิสัยไม่ดีนะคะ เมื่ออยู่เลนขวานานๆแน่นอนว่าทัศนวิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าถัดไปจากเลนขวาแล้วเนี่ยมักจะเป็นเกาะกลาง และก็เป็นเลนสำหรับรถสวน การมองเห็นก็น้อย แล้วก็มองเห็นไม่ถนัดเท่าไหร่นัก หากมีรถตัดหน้า หรือว่ามีสิ่งกีดขวางข้างหน้าก็ยากที่จะหลบ มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้อีกด้วยค่ะ เหตุผลต่อมาก็คือเรื่องของการสร้างความรำคาญใจให้กับผู้ขับขี่คนอื่นๆ บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองขับรถเร็วที่สุดแล้ว แต่ก็อย่าลืมว่ามีคนที่ขับเร็วกว่าเราเสมอค่ะ การที่เราขับแช่เลนขวานานๆ แน่นอนว่ารถที่ตามมาข้างหลังอาจเกิดความไม่พอใจได้ อย่างหลายๆกรณีที่เรามักจะเห็นในข่าวที่รถคันหลัง ยกไฟสูงเพื่อให้รถข้างหน้าหลบให้ แต่ข้างหน้าไม่ยอมหลบก็เป็นที่มาของอุบัติเหตุและก็ความไม่พอใจต่อกันของผู้ขับขี่ เหตุผลต่อมาค่ะ การขับรถเลนขวา ขับช้าแล้วก็แช่นานๆเนี่ยนะคะ ผิดกฎหมายค่ะ บนท้องถนนจะมีเทปติดถนนสะท้อนแสงที่แบ่งเลนถนนให้เห็นอย่างชัดเจน การที่ขับรถเลนขวาแช่นานๆ ย่อมเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง และก็ผิดกฎหมายจราจรทางบกที่ระบุไว้ว่าถนนที่มีการแบ่งเส้นสองเลนเป็นต้นไปเนี่ยผู้ขับขี่จะต้องขับเลนซ้าย และห้ามผู้ขับขี่ขับรถแบบกีดขวาง หากฝืนกฎก็จะมีโทษค่ะ ปรับ หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ ซึ่งการแบ่งช่องถนนเราก็สังเกตได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะแบ่งด้วยเทปติดถนนสะท้อนแสงแล้วก็หมุดถนนค่ะ เหตุผลต่อมานะคะ การที่เราขับรถเลนขวาและเราขับช้าเนี่ยแช่ไว้นานๆ ก็จะเป็นเหตุให้คนอื่นเนี่ยแซงด้านซ้ายทำให้มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้สูงค่ะ แน่นอนว่าหากเราอยู่ในเลนขวาแล้วต้องการแซงอาจจะแซงขวาต่อไปไม่ได้ต่อไม่ได้ อาจจะแซงขวาต่อไม่ได้อีก ทำให้หลายคนเนี่ยก็เลือกที่จะแซงด้านซ้ายมากกว่า ซึ่งกรณีที่เลนซ้ายไม่มีรถก็ไม่เป็นไร แต่กรณีที่มีรถอยู่เลนซ้ายด้วย รถที่แซงซ้ายไปแทรกตรงกลางก็มีความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากค่ะ แล้วก็เหตุผลสุดท้ายก็คือ เป็นต้นเหตุให้เกิดปัญหารถติดค่ะนอกจากเรื่องอุบัติเหตุแล้วการขับรถแช่เลนขวานานๆ สิ่งที่เห็นได้บ่อยก็คือเรื่องของรถติด เพราะรถที่ขับช้าทำให้รถที่ตามมาขับได้ในความเร็วที่ไม่คล่องตัว การขับขี่ลักษณะนี้ก็จะเป็นหนึ่งสาเหตุทำให้เกิดจราจรติดขัดค่ะ ดังนั้นปัญหาปวดแปดกับเรื่องของการขับช้าอยู่เลนขวานานๆทำไมก็จะลดไปได้บ้าง หากว่าทุกท่านทำตามกฎขับขี่อย่างมีมารยาท ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ดี เพราะว่าการขับขี่ไม่ใช่เพียงการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ผู้ขับขี่จะต้องขับรถอย่างปลอดภัย ขับด้วยมารยาท แล้วก็เคารพกฎหมาย เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง แล้วก็ผู้ขับขี่คนอื่นๆด้วยค่ะ และนี่ก็คือปัญหาปวดแปดอย่าแซ่ต้องระบายที่ใครหลายๆคนอาจได้พบเจอ แต่เราก็มีทางออกทางเลือกให้ได้นำไปใช้ด้วยนะคะ แต่จะมีอีกหลายปัญหาปวดแปดเรื่องอะไร ก็อย่าลืมมาเล่านะคะ เล่ามาเถอะค่ะ ยินดีรับฟังค่ะ
ช่วงปัญหาปวดแปด อย่าแซดต้องระบาย เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย ช่วง เหน็ด relax
เน็ต relax ผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยล้าไม่ให้อยู่กับคุณนานๆด้วยการจัดการความเหน็ดกันค่ะ วันนี้เรา relax กันด้วยการตามรอยสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของละครไทยๆเราเนี่ยล่ะค่ะ นั่นก็คือตามรอยทุ่งดอกไฮเดรนเยียจากละครเรื่องคือเธอที่บ้านขุนแปะค่ะ ทุ่งดอกไฮเดรนเยียเนี่ยเป็นทุ่งดอกไม้สีม่วง สีฟ้าซึ่งเป็นทุ่งในฝันของใครหลายๆคนเลยนะคะ บ้านขุนแปะเนี่ยก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ปลูกดอกไฮเดรนเยียมากที่สุดค่ะ และก็เป็นพื้นที่เดียวที่มีการปลูกโดยส่งไปยังโครงการหลวงขุนแปะด้วยนะคะ ซึ่งมีหลากหลายสีเลยค่ะ สีขาว สีม่วง สีฟ้าอมม่วง แล้วก็สีชมพู ดังนั้นที่บ้านขุนแปะเนี่ยก็เลยได้รับความนิยมมากๆสำหรับนักท่องเที่ยว ซึ่งไม่ต้องไปไกลถึงเวียดนาม ไปไกลถึงญี่ปุ่นที่ไทยเองก็มีดอกไฮเดรนเยียให้ชมกันค่ะ ขุนแปะเนี่ยอยู่ที่ไหน อยู่ที่อำเภอจอมทองเชียงใหม่ของเราค่ะ เป็นหมู่บ้านที่รายล้อมด้วยวิวทิวเขาเขียวขจีเลยล่ะค่ะ มีบรรยากาศแสนสงบ ธรรมชาติก็แสนบริสุทธิ์นะคะ จุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจมีอีกหลากหลายแห่ง โดยเฉพาะถ้าเป็นในช่วงฤดูทำนาก็จะได้เห็นนาข้าวสีเขียวปลูกสลับกับผักแล้วก็พืชไร่ มาเที่ยวขุนแปะเนี่ยสามารถเที่ยวแบบ one day trip ได้นะคะ หรือว่าจะค้างคืนเพื่อที่จะรับอากาศบริสุทธิ์ก็ย่อมได้ค่ะ นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะ ค้างคืนพักก็จะมีเขาเรียกอะไรอะที่พักที่เป็นแบบโฮมสเตย์เป็นบ้านพักสไตล์กระท่อมน้อยกลางนาข้าวอันกว้างใหญ่นะคะ ในบรรยากาศเงียบสงบ มีภูเขาเขียวขจีลายล้อมรอบด้านมีหลายๆที่ด้วยกันที่เป็นที่พักให้เลือก เอ๊ะแล้วทำไมใครๆก็อยากจะไปชมทุ่งดอกไฮเดรนเยียที่บ้านขุนแปะกัน อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็มาจากละครโทรทัศน์เรื่องคือเธอนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังได้ชมกันบ้างไหมคะ เป็นละครที่มีการดำเนินเรื่องไปเกี่ยวโยงกับสถานที่ทุ่งดอกไฮเดรนเยียที่เป็นบ้านของพระเอก ซึ่งพานางเอกหนีไปอยู่ที่นี่ขณะที่ตั้งครรภ์ ความสวยงามของดอกไฮเดรนเยีย แล้วก็สถานที่ก็ทำเอาแฟนละครถามหากันว่าถ่ายทำที่ไหน คำตอบก็คือที่ขุนแปะนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังยังไม่ได้ดูละครโทรทัศน์นะคะ ลองไปดูค่ะ ละครโทรทัศน์เรื่องคือเธอของช่องสามนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะดูใน Netflix ได้ด้วยนะคะ ทุ่งดอกไฮเดรนเยียเนี่ยถือได้ว่าเป็นหนึ่งในแปลงปลูกพืชทดลองของโครงการหลวงขุนแปะค่ะ ก็จะเริ่มบานสะพรั่งเต็มทุ่ง ชูช่อดอกใหญ่สีฟ้าอมม่วง แล้วก็สีอื่นๆเนี่ยอวดความสวยงามแก่นักท่องเที่ยวตั้งแต่เดือนตุลาคม แล้วก็จะไปบานเต็มที่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะไปเที่ยวชมก็จะมีค่าเข้าชมนะคะ คนละ สามสิบ บาท หรือว่าราคาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาที่เราไปเที่ยวนะคะ ซึ่งก็จะเหมือนกับ สวนดอกไม้สวนอื่นๆที่อยู่ในเชียงใหม่อีกหลายๆสวนนะคะก็จะมีค่าที่เราจะเข้าชมด้วยเหมือนกันแล้วเมื่อเราเข้าไปชมแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ชิลๆจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้แล้วก็ใครอยากจะได้ช่อดอกไฮเดรนเยียสวยๆใส่ตะกร้าสะพายน่ารักน่ารักเขาก็มีบริการให้เช่าสำหรับถ่ายรูปเช่นกันค่ะก็จะมี prop เตรียมไว้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนนะคะได้เคยมาเที่ยวสวนดอกไม้ที่เชียงใหม่เนี่ยซึ่งช่วงที่เป็นปลายปีจนถึงต้นปีเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นสถานที่นะคะที่ใครหลายๆคนอยากจะมาเที่ยวเลยนะคะเรามีดอกไม้สวยๆอยู่หลากหลายที่นะคะถ้าหากว่ามีเวลาและต้องการผ่อนคลายแวะมาได้นะคะแต่ต้องเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะและนี่ก็คือ เน็ตรีแลกซ์ พักเหนื่อยด้วยทุ่งดอกไฮเดรนเยียตามรอยละครคือเธอค่ะ
ช่วง เหน็ด relax เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย
ครบถ้วนทุกความเหน็ดนะคะกับเหน็ดระบายเรื่องเหน็ดเน็ตเสร็จทุกราย by น้ำอุไรชัยเสนแล้วค่ะทั้งเหน็ดระบายณเจียงใหม่วันนี้ระบายเรื่องเด็ดๆของประเพณีแห่ครัวตาลค่ะปัญหาปวดแปดอย่าแซดต้องระบายปัญหาระเหี่ยใจของคนที่ขับรถบนท้องถนนนะคะขับรถช้าแช่เลนขวานานทำไมแล้วก็เหน็ดรีแลกซ์ค่ะคลายความเหน็ดเหนื่อยให้กับคุณด้วยการพาไปท่องเที่ยวสถานที่สวนดอกไม้สวยๆทุ่งดอกไฮเดรนเยียซึ่งเป็นการตามรอยละครคือเธอที่บ้านขุนแปะค่ะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะน้ำอุไรชัยเสนเหน็ดระบายเรื่องเหน็ดเน็ตเสร็จทุกรายลาคุณผู้ฟัง